ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่ก็คือรางวัลอันทรงเกียรติที่ดำเนินมา ยี่สิบสอง ปีในปีนี้แล้วนะคะ แล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าสิบสอง แห่ง เริ่มจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทดีเลิศค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน สี่ รางวัล รางวัลที่หนึ่ง เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลที่สอง เทศบาลนครขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นค่ะ อันดับที่หนึ่งถึงยี่สิบหกพร้อมแล้วนะคะ เรียนเชิญช่างภาพบันทึกภาพได้เลยค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันอันทรงเกียรติมากๆเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านค่ะ